ตกลงจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับความรักของสาวไอซ์ปรีชญากับแฟนหนุ่มสเตฟาน อิสเลอร์ หลังเจอมรสุมชีวิตถาโถม ทั้งเรื่องคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วย ส่วนตัวเองก็เครียดเรื่องคดีสารไซยาไนด์ ส่งผลต่อสภาพจิตใจและสุขภาพร่างกาย เป็นเหตุให้เจ้าตัวนั้นเกิดอาการวูบหมดสติเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดไอซ์ไม่ปล่อยให้คาใจนานออกมายืนยันความสัมพันธ์กับฝ่ายชายว่ายังแฮปปี้หัวใจยังดีอยู่ ต่างฝ่ายต่างจับมือกันข้ามปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาถาโถมทั้งคู่ ยอมรับว่าต่างก็แอบกลัวจะปล่อยมือจากกันในช่วงชีวิตที่เจอมรสุม แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ ตอนนี้กลับมาเป็นไอซ์ปรีชญาคนเดิมที่สดใส เดินทางทำงานต่อไป และใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข หลังจากที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นช่วงตกต่ำในชีวิตเลยก็ว่าได้ ทั้งเรื่องปัญหาสุขภาพของตัวเอง อาการป่วยของคุณพ่อคุณแม่ แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้โดยตลอด ส่วนเรื่องอาการป่วยซึมเศร้าตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับ ด้านคดีสารไซยาไนด์ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกฎหมายให้ทนายเป็นคนจัดการ แต่ส่วนตัวไม่ได้มีความกังวลใจมาก ยอมรับในส่วนของการสั่งซื้อมา แต่ยังไม่ได้เปิดใช้ ตอนนี้ของอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจ และยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างอยู่แล้ว ก็ยอมรับว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตเลยทีเดียว